สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตต่างๆนะครับ
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวนะครับทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับรอบนี้นะครับเราก็มาทำคลิปกันใหม่เนื่องจากประกาศของ สถานการณ์โควิดนะครับทำให้มีการเลื่อนการออกรางวัลไปนะครับวันที่1เมษาก็เปลี่ยนไปเป็นวันที่2พฤษภาคม2563นะครับฉะนั้นเราก็เลยมาทำกันใหม่แต่ท่านที่ไปดูคลิปวันที่1เมษาแล้วนะครับ แล้วท่านใดที่ชอบก็เลือกตามความที่ชอบเลยวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้นะครับวันที่2พฤษภาคม 2563สำหรับท่านที่ชอบเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับก็ให้มาดูคลิปของรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะจะมี3รายการเลยนะครับ1คือวิเคราะห์ดวงดาวก็คืออันเนี้ยนะครับที่ท่านกำลังชมอยู่นะวิเคราะห์ดวงดาวก็จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าณวันนั้นเวลานั้น นะครับวันนั้นเวลานั้นเลยนะครับโดยใช้หลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับวิเคราะห์แต่ละภพแต่ละเรือนนะครับให้เสร็จสับแล้วก็จะทำเลขสรุปให้พร้อมสรุปเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยว่าลัคนานี้เปอร์เซ็นต์มีโอกาสถูกเท่าไหร่เท่าไหร่ท่านจะได้นำแนวทางตรงนี้ไปจับนะครับว่าชอบอะไรไปเสี่ยงโชคยังไงนะครับเสร็จแล้วดูดวงดาวเขย่าโชคจะเป็นการนำเลขสรุปตรงนี้ ไปจับเป็นชุดเป็นชุดให้ พร้อมบอกเทคนิคให้ด้วยนะครับว่าต้องซื้อยังไงซื้อกับใครอะไรยังไงแบบนี้นะฮะ พอจัดชุดเลขให้เสร็จบอกเทคนิคให้เสร็จไปดูอีกรายการหนึ่งก็คือโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือน ถ้าท่านมีลัคนาของตัวเองอยู่ในรายการโชคใหญ่เงินทับตัว ก็จัดเต็มได้เลย ให้เป็น3ขั้นตอนนะครับเพื่อให้เรื่องของเสี่ยงโชคเนี่ยเวลามันกระชับขึ้นนะครับเผื่อท่านแชร์ให้ใครได้เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าทำทุกอย่างหมดบอกเทคนิคทุกอย่างมันจะนานเกินไป การบูชาดวงชะตานะครับมีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ แผ่นทองนี้เนี่ยนะครับเป็นแผ่นทองสำหรับบูชาดวงชะตานะครับจะบรรจุยันณมหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ลงไปนะครับพร้อมทั้งกับ จานดวงดาวในวันที่จุติเกิดขึ้นมาลงบนจักรราศีนี้นะครับสำหรับสวดบูชาดวงชะตาตนเองสวดประมาณสัก2เดือนนะครับเสร็จแล้วนำไปหล่อพระพุทธรูปที่ไหนก็ได้นะครับหล่อแล้วเนี่ยให้คนมากราบไหว้บูชาดวงชะตาของเรานะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ Line @OpenDown ครับ คราวนี้มาดูกันวันที่2พฤษภาคม 2563มีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้านะครับเป็นอย่างนี้ ก็คือลัคนาเนี่ยนะครับจะสถิตอยู่ที่ราศีกันนะมีพระพุธนะเป็นตนุลักษ์นะมีตนุเศษเป็นพระพุธอีกเหมือนกัน มีเกษตรเกษตรหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงนะครับเป็นพระเสาร์นะมีมหาอุดมหาอุดหมายถึงมาก OR เป็นพระอาทิตย์นะครับและก็มีนิดเป็นพระพฤหัสนี่นะครับนั่นคือในวันนั้นเวลานั้นนะครับแต่ละรายการนี่ผมแยกให้แบบละเอียดยิบเลยเจาะลึกลงไปอันนี้คือวันเวลานั้นนะครับแล้วมาดูเรือนภพที่เราใช้นะครับ ที่มาร์กดาวเอาไว้ให้นะสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะก็จะได้ดูเป็นด้วย เรือนภพนี่นะครับที่ใช้ในเรื่องของเสี่ยงโชคก็จะมีตนุนี่นะครับมีกระดุมพระกระดุมพระก็หมายถึงเรื่องของการเงินเรื่องของเงินรายเดือนนะบุตตะหมายถึงลงทุนเสี่ยงโชค นะอลิก็หมายถึงหนี้หมายถึงโชคหมายถึงเงินที่เข้ามาได้ปัตตนินะครับหุ้นส่วนคู่ค้าต่างๆนะครับสุภะความบริบูรณ์แล้วลาภะก็คือลาภเวลาที่ท่านดูสรุปแล้วเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกยังไงก็ให้มาดูที่ภพนี่แหละนะให้มาดูที่ภพเพราะหลายท่านที่ติดตามกันมาตลอดจะเข้าใจแล้วว่าดูยังไงนะครับเนี่ยก็ให้ดูความซ้ำนะคราวนี้มาดู ลัคนาสถิตเมษนะเริ่มต้นเลยนะครับ ลัคนาสถิตเมษนะครับในวันที่2พฤษภาคม2563นะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 90% เมษนี่เรียกว่า มีโชคต่อเนื่องนะ การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการเงินดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่พระเสาร์ย้ายไปเนี่ยนะครับเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆเมษและก็มีโชคด้วยนะครับนะเมษ 90% เลขที่เป็นแนวทางนะครับดวงดาวที่ส่งกำลังนะครับ5 9 4 1 7นะ5 9 4 1 7เลยนะครับเมษ พฤกษ์นะครับพฤกษ์นะครับ 60% นะ 60% ตัวเลขที่ส่งกำลังนะครับ5 7 4 3 1อย่างนี้นะครับคราวนี้มาดูเมถุนนะ 80% 80% เลยนะครับนี่โอ้โหเยอะๆกันทั้งนั้นเลย เลขที่ส่งกำลังนะครับ1 4 9 2 5นะ1 4 9 2 5นะ แล้วก็มาดู กรกฎ 40% น้อยไม่ต้องตกใจนะ 40% เขาก็ถูกกันมาเยอะแล้วนะมันอยู่ที่บุญวาสนา 40% นะครับตัวเลขที่ส่งกำลังคือ25719นะ และก็สิงห์นะครับสิงห์ 80% สูงทีเดียวนะครับ 80% ตัวเลขนะครับ83456เห็นนะ เสร็จแล้วกันนะครับ 40% 75461นะ75461นะครับ ตุลลัคนาสถิตตุล 90% เลยโอ้โหโดดเด่นมาก35276นี่นะครับ พิจิก 60% 60% นะครับ63571นะไปใช้กันได้นะ ธนู 90% โอ้โหชาวธนูนี่เรียกว่า มีโชคต่อเนื่องเช่นกันนะครับตัวเลข 5 4 6 1 9นะชาวธนูนะ มังกร 60% 60% นะครับตัวเลขนะ31490นะ กุม 60% 68149นะ มีน 40% 75149คราวนี้เปอร์เซ็นต์รวมเปอร์เซ็นต์นี่คือเปอร์เซ็นต์ในวันนั้นนะครับถ้าไม่ต้องตกใจว่าหุยทำไมน้อยแต่มันมีเปอร์เซ็นต์ทั้งเดือนถ้าไปดูในโชคใหญ่เงินทับตัวนี้จะบอกไว้ว่าถ้าใครมีลัคนานั้นมันจะบอกเทคนิควิธีการไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันส่วนองศาคราวนี้องศาเนี่ยมีความสำคัญนะครับที่เราจะใช้ในการสรุปตัวเลขนะ เลขหนึ่งหมายถึงพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์นี่พระอาทิตย์อยู่ที่ 18.18 องศา เรียกว่าอยู่กลางองศานะครับพระจันทร์อยู่ 11.43 นะ 11.43 นะครับ เลข 3 คือพระอังคารพระอังคารเพิ่งย้ายเข้านะยังอยู่ที่ 1.8 องศา พระพุธอยู่ที่ 24.55 นี่นะเลข 4 เนี่ย 24.55 พระพฤหัสอยู่ที่ 5.12 องศา พระศุกร์อยู่ที่ 0.19 นะ พระเสาร์อยู่ที่ 3.17 พระราหูอยู่ 6.55 นี่ใกล้ออกแล้วนะ ใครที่ราหูทับลักอยู่นะเตรียมตัวได้เฮแล้วใกล้ๆแล้วนะจะออกประมาณสักกันยานะครับนี่นะธนูอีกนะเตรียมตัวสบายเลยพอกันยานี่โอ้โหชีวิตเปลี่ยนแล้วเกิดใหม่ พระเกตนะครับ 19.16 นี่พระเกตนะพระเกตอยู่นี่ 19.16 มฤตยู 19.7 นะอันนี้คือองศาโคจร เราก็จะใช้ในการสรุปเลขซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยนะสรุปเลขกันให้ว่า เหลืออะไรบ้างเพื่อให้ท่านได้ จับไป mix and match ด้วยตัวเองเอาไปใช้ด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวพอสรุปเสร็จแล้วนะ ถ้าเลือกไม่ถูก ท่านไปดูที่ภพนะดูความซ้ำอันนี้บอกเทคนิคไปเลยนะบอกเทคนิคเลยไม่ต้องมาเรียนเลยนะได้บอกเทคนิคเลยท่านก็เอาเลขสรุปไปดูความซ้ำนะครับแล้วเป็นการจัดชุดของตัวเองถ้าจัดชุดของตัวเองเสร็จแล้วก็ไปดูดวงดาวเขย่าโชคนะครับเพื่อไปเทียบชุดกันนะว่าเป็นอย่างไรเพราะว่ารายการเราจัดให้กับท่านจัดเองเป็นอย่างไรไปเทียบชุดกันนะครับอ้าวเดี๋ยวมาดูเลขสรุปเลยว่าเหลืออะไรกันบ้างท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนะครับทำกิจการการค้าเป็นดารานักแสดงเป็นนักการเมืองหรือรับราชการนะครับที่ต้องการชื่อเสียงเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับผมแนะนำให้บูชามหายันมนตาเก้านะนะครับเรียกว่าเป็นมหายันที่มีพุทธคุณด้านชื่อเสียงโชคลาภโภคทรัพย์เสน่ห์มหานิยมนะครับอำนาจบารมี พร้อมทั้งมีคาถากำกับยันนะครับให้สวดบูชาทุกวันสามารถสำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @OpenDown ครับ สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขที่สรุปให้นะ อาจจะไม่ถูกใจท่านที่ชมอยู่ก็ได้แล้วแต่นะเราเลขที่ผมเอาออกท่านก็จะถ้าถูกใจก็เอาไว้ก็ได้แล้วแต่ มีเลขหนึ่งนะมีเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์นะเป็นมหาอุดด้วยนะเป็นมหาอุดด้วยนะครับ มีเลข6นะเลข6เลข9เลข4เลข5เลข7นะครับ ครั้งนี้นะเลข8ที่ค้างอยู่ในกระดานมานานนี้เอาออกไปด้วยนะเนี่ยนะ ก็อย่าลืมไปใช้เลขแทนกันด้วยนะ มันสามารถแทนได้ด้วยเนี่ยเราก็ไปดูกัน6กับ9แทนกันได้อะไรอย่างนี้เผื่อท่านใดไม่ถูกใจนะก็ดูเลขของตัวเองมาผสมกันอันนี้สรุปให้นะครับส่วนใครที่อยากมีโชคมีลาภนะครับอย่าลืมต้องทำ3ขั้นตอนนะ3ขั้นตอนคือ 1. ท่านต้องทำจิตให้เป็นเมตตานะเป็นเมตตาไงเมตตาให้เรารู้สึกเรามีความสุขยังไงสบายอย่างไรทำจิตให้คนอื่นเขารู้สึกได้อย่างนั้นสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้นะทำจิตให้มีเมตตาแล้วนะครับ2ก็คือต้องสร้างบารมีให้ตัวเองสร้างบารมียังไงสวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์ผมให้คาถาไปแล้วนะคาถาหัวใจธาตุเบญจขันธ์คาถาอิทธิเจคาถานวโลกุตระสวดทุกวันท่านจะมีโชคมีลาภแน่นอนนะใครที่ยังไม่รู้ไปดูในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะลงคาถาไว้ให้หมดเลย3ต้องทำบุญแบบฉับพลันทันใดนะ3ขั้นตอนอย่างเนี้ยท่านจะมีโชคแน่นอนนะบุญแบบฉับพลันทันใดเป็นยังไงก็คือเวลาที่มีใครบอกบุญเราไม่ต้องคิดเลยบอกมาปุ๊บทำทันที ทำทันทีไม่ต้องคิดมีน้อยทำน้อยนะครับมีมากทำมาก5บาท10บาท20บาทนะตามกำลังที่เรามีนะไม่ต้องไปคิดมากแล้วก็ไปดูเป็นขั้นตอนนะครับดูวิเคราะห์ดวงดาวเสร็จแล้วได้เลขสรุปแล้วนะได้เปอร์เซ็นต์แล้วไปดูดวงดาวเขย่าโชคนะดวงดาวเขย่าโชคก็จะจัดสรุปให้เป็นตัวเลขดูซิว่ามันตรงกับใจเราหรือเปล่าถ้าตรงใจเรานะพร้อมเทคนิคแล้วก็ไปดูโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนนะจะบอกวันที่ซื้อให้ด้วยแล้วถ้ามีลัคนาเราในโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนก็จัดเต็มได้เลยเพราะช่วงนี้ทุกท่านกำลังอยู่บ้านนะโควิดระบาดเราก็ อยู่บ้านเพื่อชาตินะเราก็เสี่ยงโชคกันไปเป็นความหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและก็ขอให้มีโชคสมปรารถนากันทุกคนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดติดตามช่องของผมที่ปุ่มนี้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราครับ